สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ วันเสาร์ที่สิบแล้วครับ วันนี้มานั่งอยู่ตั้งนานแล้ว ว่าจะไลฟ์ พูดคุยกับพวกเราสักหน่อย แต่พูดคุยไม่ไหวครับ ง่วงครับน้ำตาลขึ้นชูดขึ้นมา ขึ้นขึ้นมาอย่างรุนแรง เลยนั่งคุยจิปาถะไปเรื่อยๆ จนผ่านมาสิบโมงกว่าจะสิบเอ็ดโมงแล้ว ก็เลย กลับมาบอกเลยดีกว่าว่าวันนี้ไลฟ์ไม่ไลฟ์ไม่ไหวแล้วครับ ก็อย่างน้อยๆก็ได้เห็นหน้าเห็นตา ก็ถือว่าการได้เห็นหน้าเห็นตานี่ก็ถือว่า เป็นกุศลที่ดีต่อกันละ วันนี้นี่ ง่วงมากเลยครับ หมดเรี่ยวหมดแรง ในการพูดในการคุย อย่างน้อยๆก็ได้ นมัสการกันสักพักหนึ่ง ขอสาธุคุณมากเลย คุยไม่ไหวนะครับ
ครับ
ไม่ต้องมา ชัยโยถามว่าหายดียัง ยังไม่หายดีครับ มันพร้อมที่จะติดเชื้ออยู่เรื่อยเมื่อเช้าก็ ท้องร่วงไปอีกทีนึง คนที่มาที่นี่ถ้าหากว่าป่วยนี่อย่ามานะครับ ขอให้ท่านทั้งหลาย มีความสุข มีความเจริญนะครับ วันนี้ข้าก็ แย่แล้ว ง่วง ง่วงด้วยอาการ เอาละก็ส่งยามาให้กินแล้ว
ยากดภูมิคุ้มกันค่ะ
ยากดภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
เป็นไงเร็ว คุยสักหน่อยไหมสิบนาที
เดี๋ยวอาจารย์ ไหวเหรอ
อ่า อย่างอย่างข้าเนี่ยคนคนที่เข้ามาเนี่ย ทันที ถ้าโดน คุยโดยไม่ใส่แมสหรือว่าใส่แมสถึงใส่แมสแล้วแบบ มันทะลุออกมาได้ถ้าคุยนานอะไรเงี้ย มันก็ติดเชื้อขึ้นมาง่าย ถ้าติดเชื้อตัวแรกก็คือข้าจะป่วยก่อน ข้าจะป่วย ข้าจะป่วยแล้วท้องร่วง นั่นแหละอยู่วันสองวัน แล้วแต่อาการ นะครับ แต่ถ้าข้าสู้ไหว แต่ถ้าข้าสู้ไหวใช่ไหม มันก็จะ อาการท้องร่วงปวดใหญ่อยู่สองวัน แล้วก็กลับมาเป็นปกติ แล้วก็ จะอ่อนแออยู่พักหนึ่ง ไอ้นี่ นอนหลับดีไหมครับ นอนก็หลับบ้างไม่หลับบ้างนะครับ อ่าอย่างน้อยๆวันนี้ก็ได้ ได้เปิดมา ได้พบหน้าตากันครับ ที่จริงมานั่งตรงนี้ตั้งนานแล้วนะฮะ เพียงแต่ไม่ได้กดไลค์เท่านั้นเอง มานั่งตั้งแต่เก้าโมง ก่อนเก้าโมงอีก แต่มันง่วงครับ ง่วงมาก มันง่วงมาก ทนนั่ง ทนนั่งเนี่ย เวลามือ มือเนี่ย เนี่ยเวลามือเนี่ยจับอันนี้ มันก็จะกระตุก กระตุก กระตุกอยู่เรื่อยเนี่ย ถ้าจับเนี่ยมันก็จะกระตุก มันแงกๆนะกระตุกอยู่เรื่อย จับอะไรไม่ค่อยได้มันกระตุก มันง่วง เวลาป่วยไข้แล้วมันไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะครับ เวลาแค่ง่วงยังไม่สบายเนื้อสบายตัวเลย ง่วง อยากจะนอน แต่เราไม่นอนถ้านอนเราก็ยิ่งอ่อนแอ ยิ่งอ่อนแอหนักเข้าไปอีก นะครับ อย่างน้อยวันนี้ก็ได้ โอ้โหลองน้ำกัญชาดูไหมชัยโยทะบอก มันลองไม่ได้หรอก <laughs> เผื่อการดีขึ้น
หนักกว่าเดิม
แบบ ใช้ยาแบบ เขาเรียกว่ายาแบบ ผีบอก เออเผื่อดีขึ้นใช้คำว่าเผื่อดีขึ้น ซึ่งคือมันต้องดีใช้แล้วมันต้องมีการศึกษาวิจัยทดสอบแล้วก็มี ผลเล็บ มาแล้วก็ว่าเท่าไหร่จำนวน
ยืนยัน
เอามายืนยันให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยพอจะ ใช้น้ำกัญชานั้นได้ แต่มันต้องตรงกับโรคโรคของเราด้วย นี่นะฮะ ไม่ใช่แบบฉันไปมัว เขาบอกว่าดีเฮ้ยซื้อมาเลย นั่นแหละมีคนซื้อมาเพราะว่า ฟังความว่า ไอ้นั่นดีอันนี้ดียาจีนดียาต้มดียานั่นดีเพราะว่ามี มีคนบอกว่าดี ไม่ได้ไม่ได้เล็บหรือว่า สถานวิจัยบอกว่าดีนี่ครับไม่ได้ ข้าไม่เอาตัวเองเข้าไปเป็นหรอกครับ ตัวข้านี่ก็มันก็ เหน็บชาไปทั้งตัวนะที่ขาเหน็บชา ไปโดนนิดโดนหน่อยมันก็เหน็บชา เส้นประสาทมันรวนไปหมด อืมต้องกินยาเยอะทีเดียว แล้วกินยาเข้าไปก็ไม่ใช่ว่าจะดี มันก็ ทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ย มันไปกัดภูมิ มันไปกัดภูมิตัวเอง ภูมิคุ้มกันข้ามไปไปกัดภูมิตัวเองใช่ไหม
ไปกัดเส้นประสาท
ไปกัดเส้นประสาท ทำให้มันเป็นนั่นเป็น
เยื่อหุ้มเส้นประสาท
เยื่อหุ้มเส้นประสาท
มันแหว่งแหว่งเหมือนสายไฟโดนหนูกัด ทั้งตัว
<laughs> มันเวงเวง
เหมือนสายไฟที่โดนหนูกัดนะคะทั้งตัว
เออ มันก็เลยช็อตไปทั้งตัว
ใช่
เหมือน เอา ไอ้นี่เป็นส่วนหนึ่งมีเครื่องปิดเครื่องปั่นไฟเพราะว่ามันเสียงมันดัง กลัวว่ามันจะ
เข้า
เอ่อ ทำลายอันนี้เพิ่งเพิ่งปิด ป่านนี้ไม่ต้องปิดก็ได้แล้วเพราะว่าคุณเพิ่ง เออมันเพิ่งมาปิดตอนที่คุณเลิกนะเนี่ย นั่นแหละ เพิ่งปิดพอปิดแล้วมันก็สงบ ถ้ามันปิดแต่ตอนแรกข้าก็คงเปิดนะ ข้าก็คง